สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ นี่หลังจากที่ผมลงคลิป เอ่อ บริเวณที่บ้านเนาะที่เอ่อเป็นที่บ้านของผมเลยนะครับ ก็ได้อ่านหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่าสถานที่ตรงเนี้ยตรงบ้านผมเนี่ยมันเหมาะสำหรับถ่าย เอ็ม วี มั่งทำรีสอร์ทโฮมสเตย์และอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา ดู กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าที่บ้านผมนั้น มันมันมัน มันเป็นแบบไหน มันน่าอยู่มันน่าอยู่แบบไหนนะฮะนี่ อันนี้เป็นต้นบอนสีเนาะ ที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะมันขึ้นบริเวณที่บ้านเนี่ยรอบบ้านนี่แหละ แล้วพ่อกับแม่ตอนนั้นเนาะบอนสีเป็นบอนที่ เขานิยมมาก ตอนเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ พ่อกับแม่ก็เลยเอามาใส่กระถางเอาไว้ แล้วก็เอาขายขายรู้สึกว่าได้หลายบาทเลยนะ ที่รอบบ้านน่ะ มันจริงบอนสีเกิดขึ้นมากเลยนี่ อันนี้จะขึ้นมากเลยนะครับ นี่ แต่ก่อนเนี้ยก็คือปลูกเอาไว้เยอะเลยนะครับ ปลูกเอาไว้เยอะมาก แล้วก็ผมก็ซื้อเอาไว้เยอะมาก แล้วก็พอแม่ป่วยก็ไม่มีเวลา เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ว่ามันคือตรงไหน นี่ มีไก่นะ ไก่อยู่เต็มบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ปัญหาของการเลี้ยงไก่ที่บ้านคือ อะไรอะ ปัญหาของการเลี้ยงไก่คืออะไรรู้ไหม คือเลี้ยงแล้วมันมีหลายตัวมาก มันมีหลายตัวมากแล้วปรากฏว่า ไม่มีใครที่จะ กล้าฆ่ามัน เพราะว่า <laughs> อย่างว่านะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่ามันกลัวบาปมั้ง เลี้ยงเอาไว้ จริงๆอ่ะเลี้ยงเอาไว้กิน แต่ว่าคิดไปคิดมาฆ่าแล้วมันจะบาปนะฮะ อันนี้ต้นน้อยหนานะ เนี่ยมันไม่มีเวลามานั่งกินกันนะต้องเอาทิ้งหน่อย นะครับ ผมก็เพิ่งขึ้นขึ้นมาสำรวจนี่แหละ น้อยน้อยหนาบ้านๆเลยนะ นี่นะฮะน้อยหนาบ้านๆเลย ครับสวย ลูกใหญ่นะฮะเอ้ก็ถือว่าลูกลูกประมาณนี้แหละนะครับ มันไม่มีเวลากินเนาะเพี้ยมันก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยดูดิ นะ เออ นี่ นะครับเพราะทุกคนยุ่งๆกันอยู่ช่วงนี้นะครับน้อยหนาเต็มอู้ยเต็มเยอะมากเลยน้อยหนา บ้านๆเลยนะครับเนี่ยอร่อยนะพันธุ์นี้อร่อยนะพันธุ์บ้านเนี่ยแต่เพี้ยมันจะขึ้นเยอะไปหน่อย นะฮะผมก็เพิ่งมาสำรวจจริงๆจังๆนี่แหละนะฮะ ต้นมะพร้าวพ่อก็เพาะเอาไว้ไม่รู้จะไปปลูกไหนนะครับ ยังไม่มีเวลาที่จะไปปลูก นะครับ เดี๋ยวไปสำรวจอีกที่หนึ่งมัน เดี๋ยวนี่ไก่เยอะมากเลย นะครับ จะฆ่าก็ไม่กล้าฆ่ากันดูดิ นี่เป็นไก่ที่บ้านเลยนะ ไก่บ้านเลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย ให้ข้าว มื้อเย็นมื้อเดียวมั้งนอกนั้นก็หากิน นะครับหากินในธรรมชาติ ซื้อ เนี่ยฮะ จะเต็มบ้านเลยหมดเลย อันนี้เป็นครัวนะ หลังบ้านนี่คือครัว คือแม่ชอบครัวแบบโบราณโบราณอะเลยปลูกมาเปิดเป็นเป็นเป็นกระท่อมเหรอ กระท่อมออกนอกจากตัวบ้านมานะฮะ นี่ไก่เยอะครับดูสิ ที่มันรู้สึกว่ามันจะกลัวมันวิ่งหนีละเนี่ยฮะ เยอะเยอะ เนี่ยเยอะมาก ไม่กล้าฆ่ากันบอกให้ใครมาเอาไปฆ่าก็ไม่กล้าฆ่า แต่ ก็มีคนที่เขารับจ้างฆ่าเนาะตัวละสามสิบบาท ตัวละสามสิบบาท แต่ก็ปัญหาคือไม่มีใครกล้าจับ <laughs> โอ้น้อยหนาเยอะมากเลย นะครับ แต่ว่า ตอนเด็กๆเนาะพ่อกับแม่เนี่ยชอบชอบปลูกไอ้นี่ต้นมะกรูด นะฮะ ต้นมะกรูดเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อพอมันโตแล้วก็จะมีคนที่เขามารับจ้าง เขามารับซื้อใบมะกรูดถึงบ้านเขาก็จะมาตัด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  แล้วก็เราก็ชั่งกิโลขายเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ดูแลดูแลแบบนี้เดี๋ยวปลูกอย่างเดียวให้มันโตขึ้น นะครับมะกรูดจะเยอะมากเป็นร้อยต้นมั้ง นะครับเป็นร้อยต้นก็คือประมาณว่าก็เป็นปลูกเอาทิ้งเอาไว้เฉยๆอะนะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรเยอะ นะครับ ที่รอบบ้านมีแต่มะกรูดทั้งนั้นเลย ใบมะกรูดนี่นะฮะ อ่ะจะดูตรงไหนต่อดี บางต้นมันก็มีตายนะครับ ผมก็เพิ่งเดินมาเนี่ย นี่ฮะ นี่ก็จะเล้าไก่ที่ทุกคนเคยเห็นกันตรงนี้แล้วไก่ นี่ฮะ ครัว หลังบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายหน้าบ้านเนาะจริงๆว่าจะเดินไปหน้าบ้านเดี๋ยวเดินมาหลังบ้านละ ซื้อ นี่ฮะ เนี่ยต้นมะกรูดที่มันตายเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาลงเดี๋ยวให้มีเวลาก่อนให้ผมปรับสภาพไม่ได้ก่อน นี่ต้นมะกรูดมันตายเยอะนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าต้นมะขามหวานนะแต่ไม่ค่อยได้เก็บกินกันถ้าจะมาเก็บกินผมก็จะมาเดินดูเฉยๆนะฮะ นี่ ต้นมะขามมันหวาน แล้วก็พ่อจะต่อน้ำทิ้งเอาไว้ นะฮะเวลาหน้าแล้งหน้าอะไรก็ จะเปิดน้ำมาลดนะฮะแต่นี้มันเอาไม่อยู่เนาะมันก็เลยตายไปเยอะ ตายเยอะมากเลย เดี๋ยวค่อยมาคิดกันว่าจะทำอะไรดี <laughs> นี่ นี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะตอนแรกนะไม่คิดว่าต้นมะขามมันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่มันก็เลยเป็นร่มเงาให้ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดก็เลย โตได้แค่นี้ นะครับ นี่ทุกคนดูเอาเอง อ่า อ่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หลายๆที่นะครับที่เป็นมรดกของแม่นะครับก็อันนี้เป็นที่ที่บ้านนะครับที่จะมา ที่ผมกำลังจะคิดว่าจะทำอะไรดีนะฮะตรงนี้นี่ที่ต้นมะกรูดมันตายนะครับ ต้นน้อยนาต้นมะกรูดมันตายนะครับ นี่ตอนเดือนห้านะผึ้งก็จะเยอะมากเลยนะฮะผมก็จะมาเดินดูรังผึ้งว่ามันมีอยู่ตรงไหนมันมีอยู่แหละ แต่มันยังพ่อยังไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> นี่ไม้เอาไว้ เวลาจะกินมะขามก็มาเขย่ากิ่ง มะขามนะฮะแล้วก็เก็บกินกัน อ่า อ่ะนี่นะฮะ มาชมสวนกันนิดหน่อยนะครับ ดินมันจะเป็นดินร่วนปนทรายนะดินร่วนปนทรายมันก็ก็ถือว่าดินดีแหละ แต่ตรงนู้นก็คือที่ตรงนู้นก็คือเราจะซื้อดินมาดินนามานะครับมาถมให้มันสูงขึ้น แต่ตรงนี้เราจะให้ต่ำลงเนาะเพราะเวลาฝนตกน้ำมันจะไหลลงลงสระลงอะไรนะครับ โอเคเบื้องต้นนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับที่รอบบ้านนะครับที่ทุกคนได้ชมกันตั้งแต่คลิปแรกเนาะเพิ่งลงไปคลิปเดียวเองนะฮะก็มาบ้านเพิ่งได้มีโอกาสได้แบบอยู่บ้านแบบนานๆแบบนี้แหละ นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะฮะ เป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่า เอออยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับบ้านดีนะบางคนที่อ่านคอมเมนต์อยากถ่ายทำ เอ็ม วี โฮมสเตย์รีสอร์ทร้านกาแฟ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูอีกบ้านหนึ่งนะ แต่เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะนี่บ้านหลังนี้ ชื่อ บ้านหลังนี้ นะฮะ มันมีความพิเศษยังไงต้องติดตามกันนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ว้าวสวยงามครับ บรรยากาศดี